ไปทำการทดสอบกันครับ ครับ ทดสอบการตักกันครับ อ๋อ สวยเลยครับ นี่คุณหมอครับ ตักเองเลย ลงมือครับ เพิ่มประโยชน์ให้รถไถกันครับ ที่มีใบดันคันโค้งอยู่แล้ว เพิ่มดัดแปลงชุดบุ้งกี๋เข้าไปครับ ก็จะได้ประโยชน์ นี่ตักขึ้นไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปทำการย้ายกองกัน อ่าทำการเทกันครับ เรียบร้อย อ่า เราไปดูหน้าถาดกันครับ นี่ อันนี้ เปียกๆเลยนะครับ ยังเทหมดเลย ถ้าแห้งๆนี่ไหลสบายเลยครับ คนมาตักอีกหนึ่งรอบครับ นี่ก็ทดสอบกันไปเรื่อยๆครับกับระบบ ใช้งานได้ดีครับ ก็เดี๋ยวจะคล่องมือแล้วครับ อันนี้ยังใหม่อยู่ครับ ครับ ระบบการทำงานของไฮดรอลิกครับผ่านครับตัวนี้ ทำการตักอีกหนึ่งรอบเพื่อทดสอบการเทครับ อ๋อ อันนี้รอบนี้ ได้เยอะครับ เต็มถาดกันไป เดี๋ยวไปดูการเททิ้งครับ รอบที่สองมาแล้วครับ อันนี้ตักได้เต็มพื้นที่บุ้งกีเลย ครับโอ้ กดไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมากครับมา เดี๋ยวตามไปดูตอนเทกันครับ อ่าแล้วมาดูตอนเทกันครับ เพิ่มประโยชน์ให้รถไถนะครับวันนี้มีใบดันคานโค้งอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ประโยชน์ในการ ตักย้ายกองด้วยครับ ตักปุ๋ยตักดินตักหินนะครับอันนี้เพิ่มประโยชน์กันได้ครับใช้งบประมาณไม่เยอะครับไม่ต้องไป ทำชุดบุ้งกี๋ใหม่ทั้งระบบครับอันนี้เพิ่มเติมนิดหน่อย เรียบร้อยครับหมดถาดเลย